ช็คด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สอง เตือนจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบน สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร
พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่